มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่หูสู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าเขาก็ว่าสบายดีสู่คน พอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงเล็กสิพามากินนี่พี่น้อง ก้อยเห็ด ก้อยเห็ดหรือว่าซุปเห็ดนะแม่ เห็ดผึ้งขมนะแม่พี่น้องกินเป็นบ่ มันสิออกขมๆลื่นๆนะแม่ เนี่ย ก้อย เขาเจ้าบอกว่าก้อยแซ่บ ซื้อมาแล้วเราก็ต้มลิงเล็กต้มหมงประมาณ2น้ำ3น้ำนี่แหละ อย่ามันขมแหม เด้อพี่น้อง มีข้าวเหนียวนำห่อหนึ่ง ไปเด้อบ่เว้าหลายยายห่างจวดจาดกันเลยผักกาดหน่อไม้ต้ม ลองมันก็เด้อคำแรกแหกหมาน ป้าพริกไหม โอ้อยู่โอ้อยู่ หน่อไม้ เสียงรถนะ รถคันเดียววิ่งไปวิ่งกลับอยู่ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ คืออยู่ตัวล่ะ ข้าวเหนียวจำไป ทั้งมือทั้งส้อม ถ้าเกิดซื้อมาแล้วบ่ต้มเอามาจากแม่ค้าแล้ว บ่ต้มนี่กินบ่ได้เด้มันขม จากนี้มาต้มก่อน2น้ำ3น้ำ คักอยู่พี่น้องคักอยู่ ครั้งแรกได้ลิงเล็กกินนี่ ย่างไป ซื้ออยู่ตลาด แม่ค้าว่าเอาหยัง บ่จักแนวสิกินว่าซิ แม่ค้าว่าเด้เอาเห็ดผึ้งขมนี่ ลองไปก้อยเบิ่งแซ่บเด้แม่ค้าว่า ก็เลยเชื่อแม่ค้า ลองเบิ่ง3 ขีด เอามาก้อยเบิ่ง มันก็แซ่บตามเพิ่นว่าอีหลีตัวน่ะ แต่ว่าก็สิขมอยู่ ห้องลิงเล็กเสียงรบกวนหลายๆติดถนน รถแล่นวันๆวันๆ น่อไม้ไหร่เด้เนี่ย กินแล้วก็แล่นตัวมันไหล ถ้าผู้มักขมหลายนี่ ต้มน้ำหนึ่งก็พอ ถ้าเกิดผู้มักขมปานกลาง สองน้ำ ลิงเล็กต้มสองน้ำ แซ่บๆพี่น้อง ไปซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องเอ้ยแซ่บ ของแซ่บบ้านเฮา ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่ก็มี ผ่านๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ในเที่ยวแรก เดี๋ยวต้องมีเที่ยวต่อไป ถ้าเกิดแซ่บ <laughs> ถ้าเกิดว่าบ่แซ่บ มีเที่ยวเดียวแล้วจบ ผัก ตามด้วยผัก ฮ้อนเลยดีวะ ไปซื้อมาเฮ็ดกินพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ส่ำนี้แหละเนาะครับ เป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ๊ายบายครับ เสียงรถก็ดังๆ แหม